บทเรียนจากความผิดพลาดครั้งใหญ่ Warren Buffett เล่าเรื่องที่สะเทือนใจมาก และเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาเกี่ยวกับ Salomon Brothers ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทวาณิชธนกิจระดับแนวหน้าของ Wall Street ในยุค 90 เรื่องราวเกิดขึ้นได้อย่างไร มีพนักงานคนหนึ่ง ชื่อ Paul Mozer เขาคือใครกันล่ะ เขาคืออดีตเทรดเดอร์ตั๋วเงินรัฐบาลสหรัฐ หรือ Treasury Bond Trader และยังเป็น Managing Director ของบริษัท Wall Street รายใหญ่ชื่อ SalomonBrothers ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 ต้นปี 1990 เขายังเป็นตัวละครหลักในคดีอื้อฉาวเรื่องการโกงประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือ US Treasury Auction Scandal ที่โซโลมอนสั่งคำสั่งซื้อเกินกว่าที่กฎหมายอนุญาต โดยใช้ชื่อบัญชีลูกค้าคนอื่นมาปลอมใส่ เพื่อลักลอบซื้อพันธบัตรให้ได้สัดส่วนมากกว่าขีดจำกัด 35%ต่อราย ซึ่งเท่ากับเขาพยายาม corner market ในบางรุ่นพันธบัตร เขาทำผิดอย่างร้ายแรง แต่ผู้บริหารระดับสูง โดยเฉพาะ CEO ชื่อจอห์น กูดฟรัน ไม่รายงานต่อหน่วยงานรัฐ ไม่ใช่เพราะพวกเขามีส่วนร่วมในการโกงในครั้งนี้ แต่เพราะพวกเขาเลือกที่จะปล่อยผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไป เพียงเพราะคิดว่าความกลัวที่จะเสียภาพลักษณ์ต่อองค์กรของเขา และแล้วปัญหาบานปลายก็เกิดขึ้น เพราะในเวลาไม่ถึงเดือน พนักงานคนนั้นก็โกงซ้ำอีกครั้ง เรื่องถูกตรวจพบช่วงปี 1991 จนกระทรวงการคลังและหน่วยงานกำกับเข้ามาสอบสวนอย่างหนัก จนเกือบจะแบน SalomonBrothers จากการประมูลพันธบัตร ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง บริษัทแทบอยู่ไม่ได้เลย ครั้งนี้ทุกอย่างเกือบพัง บริษัทเกือบล้ม CEO และผู้บริหารอีกหลายคนถูกไล่ออก โดนฟ้อง อาชีพพัง วอร์เรนสรุปสั้นๆว่า เขาแค่ไม่ยอมโทรศัพท์ไปบอกความจริงในเวลาที่ควร แล้วทุกอย่างก็พัง บทเรียนที่ลึกซึ้งมาก การไม่ทำอะไรเลยเมื่อเห็นความผิด คือนำไปสู่ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่กว่า วอร์เรนเรียกสิ่งนี้ว่า ความผิดพลาดจากการไม่ทำอะไรเลย หรือ SinOfOmission แม้คุณจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการโกงเอง แต่ถ้าคุณเงียบเมื่อเห็นความผิดเกิดขึ้น ก็ย่อมต้องรับผลของมันในอนาคต โดยในเคสนี้ยังเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้ Warren Buffett ต้องเข้ามาช่วยกู้วิกฤตในฐานะประธานชั่วคราวของ Salomon Brothers และมักถูกยกเป็นกรณีศึกษาเรื่องการบริหารวิกฤต และจริยธรรมใน วอลล์สตรีท สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money My Health วันนี้เรามาฟังเรื่องเล่าและข้อคิดจาก Warren Buffett กันอีกครับ ฝากกดติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แบบทดสอบที่ Warren Buffett ใช้กับทุกผู้บริหาร เขาเรียกมันว่าบททดสอบจากหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ Buffett บอกว่าแทนที่จะออกคู่มือจริยธรรมหนา 500 หน้า เขาใช้เพียงหลักการเดียวง่ายๆ กับทุกผู้บริหารของเขาก็คือ คุณอยากให้สิ่งที่คุณทำปรากฏบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์หรือเปล่า และที่สำคัญคือ ให้เป็นบทความที่เขียนโดยนักข่าวที่แสนจะฉลาด แต่พวกเขาไม่ชอบขี้หน้าพวกคุณ ถ้าพวกคุณอ่านแล้วยังรู้สึกสบายใจ แสดงว่าสิ่งที่พวกคุณทำนั้นถูกต้องแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่ถูกกฎหมายเท่านั้น แต่ต้องถูกต่อจริยธรรม นี่คือมาตรฐานความโปร่งใสที่ทรงพลังมาก เพราะมันไม่อิงกับกฎหมาย หรือกฎระเบียบใด แต่ขึ้นอยู่กับคุณค่าภายในใจ 3 สิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ และเป็นคนที่ผู้คนอยากจะร่วมงานด้วย วอร์เรน บัฟเฟตต์เชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจหรือส่วนตัว ต้องมี 3 คุณสมบัตินี้ 1. ความฉลาด intelligence ไม่ต้องเก่งระดับอัจฉริยะ IQ ไม่ต้องสูง แต่ต้องเข้าใจเรื่องที่ตัวเองทำจริง ๆ วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้หมายถึงเรียนเก่ง หรือคณิตเทพ แต่หมายถึงความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำบวกความคิดที่เป็นระบบ เข้าใจเกมที่เรากำลังเล่นว่าจริง ๆ แล้ว งานนี้วัดผลจากอะไร เช่น งานด้านบัญชีควรเข้าใจกระแสเงินสดกำไรแท้จริง ความเสี่ยงของบริษัทที่เรากำลังทำมันอยู่ หรืองานด้านการตลาด ลูกค้าคิดอะไร ค่าใช้จ่ายในการหาลูกค้าใหม่ LTV รู้ว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ ความฉลาดแบบที่ Warren Buffett ชอบคือ รู้จักตั้งคำถามว่าทำไม ถ้าอย่างนั้นแล้วอะไรจะตามมา ไม่หยุดแค่จำ แต่เข้าใจเหตุผลเบื้องหลัง ยอมรับว่าไม่รู้และหาความรู้เพิ่ม แทนที่จะทำเป็นรู้ 2. ความขยัน energy พลังในการลงมือทำ ต่อให้ฉลาดมากแต่ไม่ลงมือก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Energy ที่ Warren Buffett พูดถึง คือทั้งแรงกายและแรงใจ ลักษณะของคนที่มี Energy ไม่ต้องคอยให้สั่งตลอด เห็นงานแล้วเดินเข้าไปช่วยเอง รับผิดชอบงานจนจบ ไม่ใช่แค่ส่งต่อๆไปให้คนอื่นรับเคราะห์ พร้อมเรียนรู้ของใหม่ไม่กลัวงานที่ยากทำให้ทีมรู้สึกว่า ถ้าร่วมทีมกับเขา งานมีโอกาสไปถึงเป้าจริง 3. ความซื่อสัตย์ integrity ข้อนี้สำคัญที่สุด เพราะถ้าขาดความซื่อสัตย์ไป ข้ออื่นจะไม่ใช่ข้อดี แต่กลายเป็นปัญหาขององค์กร ถ้าคุณมีทั้งความฉลาดและความขยัน แต่ไม่มีความซื่อสัตย์ ผมขอคนที่โง่และขี้เกียจยังจะดีกว่า เพราะคนฉลาดและขยันที่ขาดคุณธรรม คือภัยคุกคามต่อองค์กร โดยปู่ได้ยกตัวอย่างของ Paul Mozer จากกรณี SalomonBrothers ที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้น คือ Paul Mozer เขาเป็นคนที่ทั้งฉลาดและขยัน แต่เขาเลือกใช้ความสามารถนั้นไปในทางที่ผิด สุดท้ายก็ทำให้เกือบทั้งบริษัทล้ม วอร์เรนบอกว่า integrity หรือความซื่อสัตย์เป็นทางเลือก ไม่ใช่พรสวรรค์ ทุกคนเลือกได้ว่าจะยืนอยู่ตรงไหนในสเกลของความดี เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับความคิดของ Buffett กันบ้าง และถ้าเป็นคุณ ถ้าให้เลือก 2 ได้ 3 คุณจะเลือกอะไรระหว่างความฉลาด ความขยันและความซื่อสัตย์ คุณจะอยากได้ลูกน้องแบบไหนกันบ้าง หรือตัวคุณเองอยากจะเป็นคนแบบไหน ลองแชร์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณครับ